ฝากกดติดตามแล้วตามด้วยกระดิ่งครับ
ก็ทำนี่ละ บ่ไปตายใส่
คุณนายเพิงวันดีซี่นะครับ
จ้าเอาจ้า
เพลงใดเมื่อไหร่
เอาเป็นอะไร
ทักทายซี่ได้ตา
ฮะ
ทักทายซี่ได้น่ะ
เป็นหยังมันสิบอกเองไหน
ข้าวจ้า
กินข้าวเอา
แน่นอนลูกหลาน
เมาแล้ว
แม่ ทักทายซี่ได้ น้องตาใช้คือว่าจะกินปลาไหลสู้
ไปจ้า
ผัดเป็ดปลาไหล
ให้ตาดำเจ้า
ที่
ค่ะกินข้าวแล้วจ้า
เฮานี่มันปากกัดติดขีดเนาะ ลูกเต้าที่ว่าจะเดินพ่อแม่บ่ธรรมดาเด้ เขาเป็นคนนี้
มาพี่น้องบัดนี้
มาเห็นลูกหลาน
มื้อนี้
ภูมิใจเด้
กับเขามิเตแนวเป็นแต่แซ่บเด้อพี่น้อง ครับ
ภูมิใจหม่องใดจังซี่
ต้มปลาแกงน้ำไหม
อันนี้แม่ยังไงลาบเป็นบ่เนี่ย
ลาบหมู
ปลาลาบหมูครับ
คักหลายหลาน
ผักจากสวน
ผักจากสวนครับเนี่ย
ดีก้อนี่อย่าไปเบิ่งลาบก็สิว่า
อันนั้นผัดเผ็ดปลาไหลแม่นบ่ ผัดเผ็ดปลาไหลส้มปลาก็มีครับ ต้มปลาคอใหญ่พี่น้อง ครับเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับ
ลงมาลงมา
ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะพี่น้องนะ
กูก็ปลามึงปันหมากับแมว ฉันเราบ่ได้กูกระด้าเอา
ไปกับไปน้ำกันคือเรา
มันกูกินบ่ได้เด้
แต่ว่าจะตีกันเด้อ
บ่ตีแต่ว่า
ตีกันเด้
เฮ้ยบอกมึงเลยแต่เมื่อวานไปกินแจ่วไข่
เข้าดีครับ เอาผมไปยังเนาะ
เอาดีก็ดีว่า
ว่าบ่ได้ซื้อแค่ปากคือ
อันนี้บ่แม่นเว้าว่าสิมโหโตโตเด้ กับเพิ่น กับยาย อยู่ที่ตลอด
เขานั่งนี่นั่น
เสเน็กทักทายพี่แน่ครับเสเน็ก นี่ครับเสเน็กรถตู้รถบัสครับนี่ครับ
พี่น้อง FC ครับของเสียอุดเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ มาเสียอุดมายำมาหุกกลางเข้าแล้วก็ มาเบิ่งเด้อทุกเที่ยวไปหุกกลางเข้า
ครับ
ไหนแน่
ลาบเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนะครับ
เรื่องลงสอจอเขาเพื่อได้เปลี่ยนบอลท่านลงละ
ทุงนั่นไหม
ให้มัน
เย็นๆเนาะ ให้มันเนี่ย กำลังไหวของมันอยู่เขา
มาเด้อครับพี่น้อง FC เด้อครับเด้อ
เอาข้าวเจ้าอีกบ่สิข้าวเจ้า
พูดนั่งเลยยังไงมา
เอานี่นั่งที่นี่ก็ได้
เขาพูดได้บ่ชัดว่ะ
กำลังให้มันได้รถเนาะนี่เนาะ ที่เราผู้เราเขาเหรอ
มุมมืด
หาพื้นฐานเราดีๆเลย
แล้วกินเขาบ่ปิดแมสได้ครับ มันกินบ่ได้
จากพื้นฐานได้ดีพวกมือพวกตัวได้ดี
เพราะนี้สมแม่สมพญปาวาสนาก็เจ้าดี
พี่น้อง
มีแต่ผู้คำพูดเนี่ย ของเขามีแต่นักเลง เขามันติดผู้พูดกันละนี่กัน
ผมดังตั้งในบน
ก็มีผู้ดีผู้ชั่วแหละคนแต่ว่าบ่คือกันเป็นคนหรอกพอ
แต่ว่าสิถึงบ่ล่ะ
จะลูกหลานมันจะ
เดี๋ยวได้ใช่ไหม นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่เขาลูก
ความบ่ดีเฮาประสบการณ์มาแล้วก็ผ่านไปซะามมาเองมาที่แล้วไปดอก
ต มาพี่น้องมา
ห้องกองมาวันเนี้ย
เสียเด็กจริงเขาก็เสียเด็กไม่ได้มั้ย
ลูกหลานตัวใจแต่แห้งพอแห้งพอใหญ่
เออพี่น้อง FC นะครับ
เขาเจ้าคุณตัวนี้
กินนี่มันเป็นไปเนี่ย
กินลาบหมูกับข้าวเจ้าครับ
ป้าไปตึงแหอยู่ดิ
อันนี้เนี่ยนี่นะคะ
นั่งนี่นะนั่งนั่งแม่มาต้องมาต้อง
นอนนอนพักผ่อนจะไปตื้อแกมันจะตกน้ำ
นั่งแล้วนั่งแล้วมาแล้ว
พี่น้องมา
เมื่อกี้เขากินน้ำมันเป็นแนวดีไปทั้งคน
โอ้ย
กินข้าวกินน้ำไม่ดีเลย
สุดยอดพี่น้อง
กินข้าวและกินน้ำพ่อ
กินข้าว
มาเด้อมาเด้อ
กินน้ำแล้ว
เอาร้านเคยมึงจะเห็นยากได้แต่โอนเงินมาเททิ้งเด้
ลาบหมูครับลาบหมู
ไก่บ่งาม
ย่องแล้วไก่แบบแหคักหลาย
ต้มปลาคอใหญ่บัดเนี่ย
ก็แหลงน้ำหัว
คนไก่งามนี่
พ่อคนหมานลูกหลานคนที่มาเยี่ยมมาพอเนาะ
สมพักเสียนพี่น้องสมพักเสียนตัวนี้
เกียดอก
ครับพัก
แสดงว่าพี่น้องคนที่มา
ร้าน
ครับ
พอบ่ขอหยังพอขอตะไคร้คู่หนึง
ครับ
แล้วไก่บอกว่า
ตอนนี้พ่อตาเป็นขอไก่ไว้ท่านครับนะ
เรามาเรียกไก่เรื่อง
ครับ
มักเรื่องไก่
โอ้ยนกเขายังหลายครับ
ครับอย่าลืมกดติดตามด้วยครับกด Subscribe ครับ ตามด้วยกระดิ่งครับ
แม่นขันชุกก็ได้หรอก
พี่น้อง บักจุกแดงครับ บรรยากาศครับ
ครับกุ๊กนี่บ่
บรรยากาศสุดยอดครับ
ถามเบิ่งเจ็ดกุ๊กคุณน่ะ
เฮ้ย
เก้ากุ๊กเก้ากุ๊ก
มันมีอยู่ว่ะ
มีเก้ากุ๊กครับ ผมซื้อมา3-4 พัน
เอาสามกุ๊ก
เก้าครับอันนี้เก้า
สามกับมี่
มันต้องกี่ครับพ่อกู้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 
กู้
เก้าตัวว่า
เดี๋ยว สิบอกหลานเด้อ เลี้ยงนกเขามันเป็นซี่หลาน เลี้ยงนกเขานี่
นะครับ
ถ้าเห็นอะไรเนี่ย ไปต่อจากของตกพวกใหม่
เขาอันเสาอันบอก
ฟัง
มาพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ ลาบหมู
บอกลูกหลาน
ต้มปลาไง
สามกุ๊กหอยถูกก็ได้ยินบ่ ใส่นอหลานกู วันนี้
ครับครับ
นกเขาปั่นสามกุ๊กหอย
เรื่อยๆไปเรื่อย
โตจาก
เดี๋ยวผมเรียกดีกว่า ครับ โอ้ยเขาเจ้าครับ
กู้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 
เดี๋ยวตายเดี๋ยว
อาทิมเลยเด้อ
อันที่ว่าเขียนมาให้คิดได้คืนมา
มันแพ้
เขาเจ้าเขาเจ้าครับ ลาบหมูครับ
แม่นบ่ป่วยกับตกออกไม่
น้อง กูกูกู
สุดยอด
มาที่
เข้าเรื่องมาแต่14 ปีนะนี่นะ
นั่นแหละของเลย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เขาเลี้ยง
อันนี้คุณนายผึ่งกับนายผมซื้อมาบ่ครับเนี่ย
เลี้ยงนกเขาบ่ดีเด้
ซ่องต่างหากหรือยังไงหรือเอาซ่อง
เลี้ยงได้
200
แต่ว่าเฮาต้องฟังเบิ่งเสียงขันมัน
คือได้นี่มา
ขันมันกู้
แซ่บบ่
ดีโอ้ย
เอาออกสมบโดเนี่ยนะ
ปล่อย
สมปลาโดนั่นครับเนี่ยสมปลาโดครับ
เรายาดองไม่ได้เลี้ยง
แซ่บพี่น้อง
เอามัน
เอาพี่ละ
เพราะว่า
โอ้ยกูสิเลี้ยงกูเลี้ยงไก่ได้กูสิได้ลูกพ่อโต
สมบโดเนี่ยแล้วแกมเราแล้วพอ
ว่าได้ก็ความไม่เอาไม่ยากว่าได้ความไม่เอาก็ไม่ตัวเนาะ
แต่ว่าคนว่า
เป็นไหม
ขอร้านแล้ว
ครับ
เป็นบ่
ไอ้กูเรากูว่าแล้วอันยังไงได้
คือ
เป็นบ่
ซ่องใส่ในเนี่ยมันจะเป็น
เป็นระบอก
เรื่องกันกับ
แซ่บครับแซ่บ
อันนี้ของโจรบ่นี่
ที่ต่อไปน่ะคือแม่ที่เอาเป็นแบบไล่ที่
คือกูเบิ่งเหรอได้วะเอาหลานกูใหญ่ปานนี้เหรอวะนี่
มันบ่มาเกลือ
บ่
อ๋อ
แผนเป็นย่ามขอบ้านนะหมดนะ
ขยะขยะ
อ๋อร้อยนึงแต่ร่วมซ่องขาวผมกับมี่อยู่หลายกับมี่ครับเอาแล้วผม
มาดูนะครับ
ร่วม
น้อยเดี๋ยวเตียงพอดี
เป็น
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
อ๋อเป็นร่วมทั้งหมด200ซ่อง
คือตาบ้านไหนมื้อนี้
โอเคครับ
แดงตาวันเลย
หลาน
เกี่ยมรถเองเลย
หลังปีใหม่สองตัว
เอาแล้วน่าจะประมาณหมื่น
ไก่อย่างเดียวได้บ่เอาเงิน
ครับ
ก็หาแม่เบิดมือว่านี่
รอบนาบอก
คันลูกยักษ์นี่ผมที่เฮ็ดให้แล้ว
มักเรื่องมันแล้วเอาว่าหามาเพื่อน
เจ้าเลี้ยงบ่ใหญ่เขาเบิ่งแล้วผู้สิเลี้ยงไก่ย่างนะครบไหม
บอก
ครับครับโอเคครับ
เอามึงใจว่าพูดใจว่าน่าคือเต็ม
กันช้อนที่
เจ้าบ่ได้สวนข่อยจะเกลือ
อ้าวแม่นยังเฮ็ดจังไดนี่คือหลายแท้
ไม่เหมือนหรือมันลิ้นติ
มันสิได้ไปไสบ่ล่ะมัน
เสน่ห์
ไปจะนอนอยู่นี่แหละ
อากาศที่
ไปกินทุกอย่าง
เออลูกพี่กับลูกน้องเนาะสิไปได้นอนอยู่ข้ากัน
อ้วนครับบ่ได้
อ้าวลูก
แต่เด็กอ้วนบ่
ใจว่าผู้ใหญ่
บอกผมว่าผมบางลงเลย
ช่วงกันแล้วไม่ได้พูดอ้วนกัน
เราผมว่าเออคนนี้อ้วน
อ้วนอ้วนอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นครับแต่ก่อนนี่68เดี๋ยวนี้ขึ้น90กว่าแล้วเนี่ย
ตามเนี้ยที่งานใช้ชุดคือว่า
ปลาเมียน้อย
ชุดนี่พี่จริง
ไม่ให้ไป
เห็นกี่โปก็
เขาอยู่ลง
พอสิได้คุ้มงานปีใหม่ได้คุ้มโบมูตาม
เมียน้อยกันเครียดไป
ถ้าปลาไหลได้
ครับน้อง
ทางเขาสองเรื่องของ
นี่แหละครับภาพบรรยากาศ
ผมมีจิตของเขา
บึงกาฬเนาะ
ขอให้ได้ก็ปล่อยไป
มันเด้อพี่น้อง FC ผู้ใดอยู่ใกล้กันเลย
ครับครับ
ได้คือล่า
เด้อครับพี่น้อง
มันบ่ได้ปวดหัว
ก็ยังแหละเพิ่มมาก็แล้วแต่เนาะ
สุดยอดเลย
ไม่หรอก
เป็นระบบ
เล็กระบอเนี่ยฟ้าแดงอ่ะ
เอาเจ้าที่มันไหม เห็นลูกเห็นหลาน มาข้าละว่าพ่อแม่ภูมิใจที่สุดเลย เด็กบ่หรอกเนาะ
ดอกมาท่าน
เจ้าก็จะไม่เมาเรา
คือว่าอะไร
เพราะว่ามันเป็นไหน
ขาด
น้ำน้ำน้ำขาดมั้ง
ที่ ที่12ห้อง14เท่าหลานเนาะ
ครับ
ปีใหม่บุญสงกรานต์ ขันมาเห็นหนาสิโอ้
การมือมา
ขันพอว่าภูมิใจเจ๊กินนะ
มีมองชื่ออยู่ เหมือนกัน แหนมเนื่องแหนมมัน
คนเราประกาศละของเป็น
แหนมเนื้อ
จน
โอ้ยน้ำเนื่องแหนมอินเดียแหนม
จังกี้แม่เขาบอกทุ่งเนี่ย
กินข้าวเจ้าครับลาบ
หลาน
ลาบหมูครับ ครับ
15 15ก้อน100
สร้างกองอุดจัดการทำดัง
จัดการหยัง
แต่ว่าเมียเขาเนี่ยบ่เคย
กูจะรัก
ได้กินเนอะ คือว่าคัน
ตำรวจแล้วเขาเป็นตำรวจ
ถ้าสดปุ๊บเนี่ย แต่แม่ของ
นี่มีพริกดิบเลย
มาจาก
เนี่ยพี่สมมาแน่
ที่เขามีร้าน กุ้งเอ๊ะ ขอ คนหลายเด้อ
ว่า
ให้มุตูนี่ร่ำรวยด้วย
แซ่บครับ
ให้ธรรมะค่าเกิน
เขาที่ว่า
เขาหาเขาเลย
เด้อกุ้งเด้อ
จ้า
ให้ธรรมะค่าเกินในเฮ็ดหยังไข่เงี้ยยิงสว่าพอนี่ก็เพิ่นพอทำนี่ล่ะ
เมื่อไปโลกยางบอกเขาเจ้ากินอยู่บนแกงเก่ง
จังนี่ล่ะก็สิแต่งงานไว้ก็บอกกูแน่แหละหั่น
จ้า
งานมาอย่างไรไม่ได้แต่ง
สิแต่งงานแล้วบ่จ้า
อยู่จ้าว่าเอาหัว
เอาง่ายก็
แต่ว่าปวสปวสเฮ็ดให้จบแล้วล่ะ
ตื่นจับนอนอยู่อูกันบุกมาจากได้ผัวแล้วคุยกันยอมด้วยกัน
จะอู้มาจะเอาหัวหลุด
เรื่องนั้นจบไปที่งาน
อูมาเราจะเอาผัวแล้วกูก็ยอมเลยกูมือ
ฟัง เรียนเนี่ยมันเรียน
รถบ้านให้หรอก
ครับ
เฮ้ยเมารถบ้านอเนกให้หรอก ตามันแต่งงานให้เมารถบ้านอเนกให้
ได้ แต่ว่าเอาง่ายแล้วลูกเนาะ คนละเรื่อง
พริกสดครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่
เผ็ด
ฟังตรงกูเจอฟัง เดี๋ยวนี้กูภูมิใจแทนพ่อใหญ่ป่า กูแทนมึงใด กูเห็นลูกหลานมาปุ๊บ
ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ทำเนียบกันด้วยครับสวัสดีครับ
วันนี้กูว่าปีใหม่ ลูกเต้ามาคันละว่าพ่อละมาแม่มันดี
โอ้ขอบคุณเลยครับพี่น้อง
ครับผม